สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ในรายการทำมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา เล่นเกม Line Ranger จากที่ห่างหายกันไปนานกับเดือนเลยนะครับเนี่ย จากค่า status อะไรของ เกมเนี่ยก็ได้ปรับใหม่เยอะเลยนะครับ มีใส่อาวุธเยอะแยะครับ ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นเยอะ แล้วก็ช้ากว่าเดิมนะครับ นานครับ นี่ครับกาชาก็ กลับไปเป็นแบบเก่ากึกเลยนะครับ ก็มา วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชากันให้ดูนะแล้วก็มีสุ่มอุปกรณ์ด้วยนะครับ แต่ผมเห็นว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ มา สุ่มกาชากันเลยดีกว่า พี่เจนกาชา5+1นะครับ กดไปเลยป้าบ ของดีรอคุณอยู่ อาปากเลยอาปากสุดเดิมป้าบอุ้ยได้ตัวใหม่เลยครับ หรือเปล่า น่าจะตัวใหม่นี่แหละครับ มากดต่อกันเลย โอ้โหชิชินักฆ่าครับเดี๋ยวนี้มันมีแบบ ตัวมี skill ให้เลยเหรอครับเนี่ย กดต่อครับ Yellow ครับ อีก3ตัวครับตัวอะไร มาได้ครับ5ดาวก็มา เลนแน่โอ้โหมีแต่ตัว6ดาว7ดาวนะเนี่ย ดาวให้ บาวเฮงเจียก็มานะครับมา โอ้โหประธานเคสเอ็มครับ เดี๋ยวนี้มีแต่ของดีๆจริงๆครับ ก็ตามที่เห็นนะครับที่ได้มา เปิดนี้ปิดท้ายหน่อย ได้แล้วก็มาเลย ไม่แคร์แล้วตอนนี้ มันเขียนว่า5ดาวถึง8ดาวแต่ผมได้แต่ของดีเลยนะครับ โอเค เสียไปฟรีๆมันก็มีระบบอารีน่าอะไรมาใหม่เยอะแยะครับระบบกิล เยอะครับ เพราะว่าน่าสนุกนะ LINE Rangers เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เมื่อก่อนมีอะไรก็ไม่รู้ครับเหยาะแยะครับเล่นเหมือนเด็กตีกันเดี๋ยวนะเนี่ย ตีกันไม่ตีกันทีแบบมีตายครับเดี๋ยวนี้ มีการอึดทนขึ้นมาครับ แป๊บนึงผมก็ดูรายละเอียดก่อนนะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะมันปรับ จากสายสเปซเป็นสายนู่นสายนี่สายนั่น แต่ผมไม่รู้ครับตอนนี้ตัวใหม่มา หรือเปล่านี่ไงครับตัวใหม่ น่าจะตีสเปซนะ ไหวพริบจริงด้วยครับตีสเปซ แต่ทีมของผมก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ ไม่แค่นั้นนะครับ ตัวแบบกระจอกสุดๆครับเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบเก่งสุดๆไปเลยครับ อยากทำเปียโลอะ บอกตรงๆนะ โอ้โห ไอตัวแท้งนี่ก็แท้งจริงๆสมชื่อเลย พวก5ดาวก็เก่งไม่น้อยหน้านั้นเนี่ย มา ไหนๆก็ไหนๆละ มันจะเต็มไม่เต็มไปเลย skill สร้างความเสียหายรุนแรงให้กับศัตรูเหรอ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ เอฟเฟกต์แล้วเขาปรับใหม่หมดเลยอะ ก็ บางเอฟเฟกต์ก็ห่วยนะ แต่บางเอฟเฟกต์ก็ดีขึ้น แต่เนี่ยห่วย ลงนะ เอฟเฟกต์หลายๆเอฟเฟกต์เลยแหละผมว่า เอฟเฟกต์เนี่ย ยังแรงอยู่นะเนี่ยเอฟเฟกต์นี้ KSM อะ ผมว่า KSM เอาหน้าลงเอาไปนะ มา เอาลงไปเลยดีกว่า KSM จะเอาไปเก็บเลเวลด้วยตัวนี้เก็บไว้ก่อน KSM ก็น่าใช้นะ เล่นกันเลย เพราะว่าผมไม่เล่นดีกว่ามา แต่ผมก็จะแนะนำอะไรนิดๆน้อยๆแค่นี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวค่อยทำคลิปเป็นทางการนะครับ อย่างน้อยก็ได้แต่ Ranger ดีๆครับ ตามจริงมันเขียนว่า5 ดาวถึง8 ดาวนะครับเนี่ย แต่ผมเนี่ยได้แต่6 ดาวกับ7 ดาวเลยนะครับ 8 ดาวมันโอกาสได้น้อยสุดจะน้อยอยู่แล้วครับ ผมขอไปดูอีเวนต์ก่อน ก็ นี่ครับมาดูประกาศกันเลยดีกว่า ชาบ ไอเทมหลวงอีเวนท์ที่ลงเมียนรู้นะ มาของวันหนึ่ง มีจะส่งในวันที่25หรอ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับเกม LINE Rangers ก็มีอะไรมาใหม่เยอะครับ น่าเล่นนะ น่าเล่นกว่าเดิมเยอะเลย ก็สำหรับวันนี้ผม Tomon ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ